สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ทำผัดพริกแกงถั่วใส่กุ้งสดนะครับผมนี่ครับหน้าตาน่าทานไหมอ่านะครับผมแล้วก็มีพริกน้ำปลาสามรสด้วยนะครับเคียงข้างนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวไอ้ต้อมจะบอกวิธีการทำนะครับสำหรับสูตรนี้ทำแบบนี้ก็อร่อยนะครับอ่านะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะครับมาดูวัตถุดิบกันนะครับก็จะมีกุ้งนะครับผมอ่าประมาณครึ่งกิโลนะครับอันนี้เป็นไซส์รองนะครับอ่าไซส์รองก็ยังถือว่าตัวใหญ่อยู่นะครับแล้วก็มีพริกสวนพริกแดงกระเทียมนะครับอ่าแล้วก็ใบมะกรูดใบโหระพาและก็ถั่วฝักยาวนะครับอ่า เลือกสวยๆสดๆมานะครับถั่วฝักยาวเจ้านี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผมไม่อาบยาด้วยนะครับบางเจ้าเขาจะอาบยานะครับก็จะทำให้สุกยากนะครับเพื่อนๆอ่านะครับอ่ากุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเอาหัวออกนะครับแล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็ผ่าเอาเส้นหลังออกนะครับเส้นดำๆออกนะครับอันนี้ก็จะมีพริกแกงอ่านะครับ น้ำตาลทรายอ่าพริกไทยป่นอ่านะครับซอสหอยนางรมอ่าซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำปลาทิพรสและก็น้ำมันพืชนะครับอ่านะครับ อ่านี่ครับดูไปเรื่อยๆนะครับ กุ้งเมื่อมาถึงบ้านก็ล้างทำความสะอาดนะครับอ่า เอาเกลือลงไปแช่นะครับอ่าแช่ด้วยน้ำนะครับแล้วก็ผสมเกลือนะครับแล้วพอสะอาดแล้วก็เอาปอกเปลือกออกแล้วก็ เอาหัวออกนะครับแล้วก็ผ่าเอาเส้นกลาง ที่ข้างหลังออกนะครับเส้นดำๆนะครับอ่านะครับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปล้างน้ำอีกทีนะครับล้างเกลืออีกทีหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพริกแกงนะครับสำเร็จรูปนะครับอย่างนี้ครับถั่วหั่นประมาณนี้นะครับท่อนประมาณนี้แช่น้ำล้างให้เรียบร้อยใบโหระพาด้วยนะครับอ่าแล้วก็สับกระเทียมเตรียมไว้พริกแดงก็หั่นซอยเตรียมไว้นะครับอ่านี่ครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาลงมือทำกันนะครับ คอยชมนะครับอ่า สูตรนี้ทำง่ายนะครับทำง่าย ทำอย่างไรถึงไม่ให้กุ้งเขาแข็งกระด้างเนาะอ่าก็ขั้นตอนแรกก็นำกระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันนะครับเพื่อนๆ อ่าตามด้วยใส่กุ้งลงไปเลยนะครับแอตตอมก็จะแบ่งผัดเป็นสองรอบนะครับอ่า อ่านี่ครับอันนี้มื้อเช้านะครับ เราจะผัดให้กุ้งมีความสุกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องให้เขาสุกมากเพราะว่ากุ้งเขาโดนความร้อนเขาจะสุกง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็พอกุ้งเริ่มจะสุกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ตักพักไว้ใส่ชามไว้นะครับ น่าทานมากครับหอมมากครับ อย่าลืมนะครับกุ้งล้างให้สะอาดนะครับ อ่า ตักพักไว้นะครับอ่าจากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยนะครับ อ่า ถั่วฝักยาวถ้าเจอร้านที่เขาอาบยาไว้นะครับจะทำให้ถั่วฝักยาวสุกยากนะครับเพื่อนๆส่วนเจ้านี้ ง่ายมากครับผมเจ้าประจำของแอต้อมไม่ไม่ใส่ยาด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะครับผม อ่าแล้วก็ตามด้วยใส่ พริกไปเลยนะครับอ่ากะปริมาณความเผ็ดเอาเองนะครับ อ่าบางคนก็อาจจะเอาพริกไปผัดกับน้ำมันเลยนะครับอ่าแต่ต้อมจะไม่ใช้แบบนั้นนะครับมันมันทำให้ฉุน ฉุนแล้วก็พริกไหม้ได้ด้วยนะครับ อ่าตามด้วยใส่กุ้งลงไปเลยนะครับจะเห็นว่ากุ้งยังไม่สุกดีนะครับ อ่านะครับเราจะผัดไปสักพักหนึ่งอ่าแล้วก็เติมเครื่องปรุงนะครับอ่าน้ำมันหอยนิดนึงซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งซอสปรุงรสนิดนึงอ่าแล้วก็ใส่น้ำปลาที่ปรสโรยไปนิดนึงนะครับผม อ่าแล้วก็ตามด้วย สักครู่เราจะใส่น้ำตาลทรายนะครับ ชิมรสชาติของพริกแกงด้วยนะครับก่อนที่จะเติมเครื่องปรุงนะครับจะได้กะปริมาณถูกนะครับ และตอนก็จะทำแบบน้ำขลุกขลิกนะครับ เติมน้ำลงไปสักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ใส่น้ำตาลทรายแล้วนะครับ ชิมรสชาติไปด้วยนะครับ หอมมากครับผม สังเกตว่าถั่วฝักยาวก็เริ่มที่จะนิ่มแล้วนะครับ อ่ากุ้งก็สุกแล้วนะครับเพื่อนๆใส่ใบโหระพาลงไปนะครับใบมะกรูดพริกแดงนะครับ อ่าโรยพริกไทยนิดนึงนะครับพริกไทยป่นนะครับเพิ่มความหอมอ่าผัดคลุกเคล้าสักครู่ก็ตักใส่จานได้แล้วนะครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับผมเมนูง่ายๆนะครับเคล็ดลับง่ายๆ อ่าผัดอย่างไรให้กุ้งเด้งแล้วก็สุกนะครับอืม อ่านี่ครับกุ้งก็ไม่แข็งกระด้างด้วยนะครับ นี่ครับหอมมากๆเลยนะครับ มื้อเช้าง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับ หอมหอม <laughs> ถั่วฝักยาวน่าทานมากครับเพื่อนๆนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารแล้วนะครับทานกี่คนก็ได้นะครับแต่ละครอบครัวนะครับ อ่านี่ครับอ่าอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็มีพริกน้ำปลาสักหนึ่งถ้วยนะครับเนี่ยทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ สุดยอดแล้วนะครับอ่าเป็น ทำเป็นอาหารขายได้นะครับแล้วก็เป็นอาหารกล่องอาหารถุงอะไรแล้วแต่นะครับขายดีครับรับรอง อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม ชาแนล ห้าสาม ไว้นะครับผมมีเคล็ดลับอะไรดีๆก็จะมาฝากเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการท่องเที่ยวหรือร้านอาหารอร่อยๆนะครับมีเวลาว่างก็จะไปถ่ายทอดมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ